ก็สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกเช่นเคย มาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Murad นะครับ สุดยอดฮีโร่ offlane ที่ช่องผมอวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หยอก มันได้เก่งของมันอยู่แล้วนะครับ Murad แต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้คนชักจะเริ่มรู้เยอะไปแล้วนะ เริ่มรู้ trick ulti ผมเยอะเกินไปแล้วนะครับ มันจึงทำให้ตัวผมเล่นยากนั่นเอง ที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ โดนมาหลายรอบแล้วนะไหนจะตัวนี้จับตัวนู้นไถตัวนั้นแทง คือผมว่า Murad ulti ดูไม่ยากแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่แน่ไม่นอนว่าอาจจะได้กลายเป็นฮีโร่หนึ่งตัวที่ตกกระป๋องก็เป็นได้ เออ อันนี้ก็แค่คาดเดานะครับ อาจจะมีความเป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คนเล่นด้วยเนาะ โอเคมาลุยกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็พูดเกริ่นเว่นเวอร์มานานแล้วนะ เหมือนทีมผมอยากจะ invade หรือเปล่าตรงนั้น อ้าว ไม่ทันนะครับ ทีมเขาแตกสลายไปแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าแก๊กยืนทำเชิง แกล้งเน็ตหลุดหรือว่าหลุดจริงก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย นิ่งนานไปแล้ว หลับไปเนี่ย อ้าว ผมว่าทรงนี้น่าจะหลุดนะแก๊ก โอเคไม่เป็นไรครับ ไม่น่าจะโดนคิวง่ายๆ เรามาโฟกัสที่เลนของเราต่อ ตานี้ก็ชนเป็นเยน่านะครับ ไม่ยากไม่ยากตัวนี้ พยายามทิ้งเงาไว้ดีๆนะครับ อย่าให้เขาถึงเงาเราได้นะเยน่า ไม่งั้นเราจะซวยเองนะครับ แล้วก็ตอนจังหวะ ulti ก็ต้องระวังเขาเตะสวนด้วยเนาะ อืม แค่นั้นแหละ ถ้าเยน่าสำหรับผมนะ ตานี้ก็เลยต้องออกรองเท้ากันซีซีนะครับ เพื่อเอามาชนกับเยน่านะ ไม่งั้นซีซีเขาแบบน่าเกลียดเกินนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ได้แค่ประดาบกันนิดหน่อยนะ ไม่สามารถจะคิวกันได้ เฮ้ย ถ้าใน story นี่ ไอสองคนนี้มันเป็นแฟนกันใช่ไหม ไอ Murad กับเยน่าเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เบาๆหน่อยนะจ๊ะตาเอง โอเค เราได้เคลียร์ก่อนนะครับ จังหวะนี้เราต้องรีบวิ่งฉีกไปเติมบนแล้ว เราจะมาเสียเวลาอยู่ที่ Dark Slayer Lane ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เป็นอ้อยต้องเล่นเยอะนะเพื่อนต้นเกม <laughs> ไม่มีใครกล้าเปิด เสี่ยวเทนไถนะครับ เดินอ้อมเอาก็ได้เพื่อน โจนี้อ้อยโหไปแล้วแล้วเรียบร้อยครับ พนิดลงหัวไป เฮ้ย แล้วมาดาทรงดาซี่ป่าอะไรเพื่อน เสพโซเชียลเยอะไปหรือเปล่า ตัวนี้นี่ถ้าทักษะไม่เจ๋งจริงผมไม่แนะนำเลยนะครับ ต้องแบบโหคนเล่นช่ำมากนะดาซี่ ตัวมันนี่เจอแอดไวๆเจอตัวที่มี skill การซีซีอะไรเงี้ยมันก็แบบ ตอนนั้นก็เดินกินลมชมวิวอยู่นะเออทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตัวมันแบบเล่นยากมาก ผมนี่ก็ เอฟ ซี ดาซี่นะ แต่แบบ skill มันไม่ทันป่าสมัยนี้นะครับหืมถ้าเป็นช่วงหลายปีก่อนนี่ผมบอกเลยดาซี่ god jungle นะ อุ้ยไปแล้วหนึ่ง มัวแต่โมลืมดูเพื่อนนะครับ โอเค เอาเรื่องดาซี่ไว้แค่นี้นะครับ มาโฟกัสที่เกมกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราจะกลายเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบซะเองเนาะ โอ้โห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 สวยแล้วสวยแล้ว โอ้เรียบร้อยไปด่าดาซี่ไว้เยอะเบ้ง เอาให้ ขอโทษเพื่อน love มานี่ดิเพื่อนมานี่ดิ มีอะไรอยากจะคุยด้วยหน่อยหืมเมื่อกี้นี่ทำกันไว้แสบมากแล้วไปหนึ่งแล้วโหไม่น่ารอดหรอกไอ้กี้โอเคแต่ผมสับสวนไปได้ครับ ตรงนี้เก็บดาซี่ไป แล้วไหลต่อไปหาเทนมือไวกด อี คิว ใส่หน้าสวยครับ แล้วจัดมาเป็น double kill เอาวะ รู้สึกว่าเราจะกลายเป็นต้นไม้ที่ได้น้ำนะครับ เริ่มจะฟื้นนิดหน่อยแล้ว หลังจากที่เหี่ยวเฉามาพักหนึ่งนะครับ โอเค ไปลุยกันต่อเลยนะ ตรงนี้เลนบนเหมือนจะแบบชุลมุนอลเวงกันมาก แต่มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับ ตอนนี้เราห่วงแค่เลนกลางกับเลนล่างก็พอนะ อันนี้เป็นการดึงได้สวยนะครับ มีโจ๊กกับผมเนาะมาเล่นกลางให้ทำให้ทีมเขาเลนบนต้องแบบเดินสลวนกันนิดนึง เพื่อที่จะมาโฟกัสป้อมกลางนะ แต่ก็โอเคเขาสำเร็จนะครับกันป้อมกลางได้ เราก็ได้ kill มา ถือว่าแลกๆกันไปแล้วกันเนาะ ตรงนี้เพื่อนเราไม่ได้ call ให้สลับนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้อยากจะสลับด้วยนะ ก็เลยแบบขอยึดเลนล่างไว้สักพักแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดันป้อมต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แต่ว่าเลนกลางเขานัวเขาบวกกันอีกแล้วว่ะ ขออนุญาตเก็บ stack อุ๊ย แต่ลืมไปตานี้ไม่ได้ออกรองเท้าลด cooldown นะครับ cooldown มันไม่ถึงอะเก็บ stack ลมไม่ได้ งั้น ก็อยู่เงียบๆของเราไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าตานี้ผมไม่ได้เจอเยน่าผมจะไม่ออกเลยนะ อืม ผมกลัวเขาเตะจัด โอเค เลนบนได้ เหมือนจะได้ป้อมด้วยสวยครับ เอาเยอะจัดทั้ง kill ทั้งป้อม ตรงนี้เราก็มาทำภารกิจแยกดันเหมือนเดิม วิ โอเค ได้อยู่ หืม ใจหายแวบดีนะเยน่าไม่ตามต่อ ใจเย็นแตง โอเคไปครับจังหวะนี้อ้อยโหดมาไปสวบพยายามไปสวบอยู่โอเค สไลด์มาลาดไปหนึ่ง step แล้วเก็บดีแลกมาได้ โทษทีเพื่อนจังหวะมันได้พอดีนะ โอเคไปต่อ ดาซี่ไม่รอด คือถ้าช่วงมังกรขึ้นแล้วทำเกมไม่ได้นี่ผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนนะดาซี่ คือมันต้องพึ่ง damage จากท่าหนึ่งอย่างเดียวเลยนะผมว่าคือจะไปล็อกแบบใส่เต็ม combo อะไรเงี้ยมันก็ยากอยู่นะ ทีมเขาก็คงมีล้างถูกปะ แล้วแบบยังไม่นับรวมฮีโร่ที่มี skill ล้างซีซีอีกนะครับ มันจึงทำให้แบบเป็นโคตรยาก เออ นี่ผมมาเล่น Murad หรือผมมาเล่นดาซี่วะเนี่ยตาเนี่ย เฮ้ย ได้เปล่าสวย ไว้ไปตีกลางหน่อยเพื่อน ไปไปไป creep เข้าพอดี รีบไปก่อนดีแหละเขาจะเคลียร์ ทันไหมเนี่ย ทันนะถ้าโจ๊กตีไป โอเคไม่ทันแล้ว <laughs> ผมก็ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ กลัวแบบโดนเขา chain ซี ซี อย่างงี้ออกมาไม่ได้ก็หนาวเหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้ขออนุญาตมาจิก buff ฟ้า เออ มีเจ้าของมา โอ้โห โดนว่ะ ชีปละไม่มี skill ล้างด้วย อือหือ อือหือ ตายอยู่ ฟึบ ฟับ โอ้ อือถ้าผมสไลด์ออก ออกขวารอด ไม่รอดก็ได้เล่นน่ะ จริง โห มันคิดไม่ทันนะ โอเคครับ ไปลุยกันต่อ มันเอาผมอีกแล้ว ไอ้คู่หูคู่นี้นะครับ เทนดาซี่ มาดิ จะหนีไปไหน อีคิวไม่ใช้เลยนะครับ ตอนนี้ คือใช้น้อยมากนะ มันไม่ค่อยมีจังหวะให้ได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยแบบ เออ ช่างมันแล้วกัน โอเค เราก็เคลียร์คีย์ไปแล้วกันเนาะ ไปครับ ลุยกันต่อ แก๊กดูสวยเวอร์ แต่ว่าเจาะเข้าไปไม่ถึง ผมกลัวเยน่าอยู่ โอเค จังหวะนี้ดาซี่ล็อกเหมือนจะโดนเพื่อนเรา แต่ว่าไม่ขนามือพี่เลย โอ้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 อะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ย อ้อยสวย โอเค แล้วหนีออกมาได้ด้วย เออ พุ่มซ้ายระวังนะวัยรุ่น โดนชุดเดียวล่วงไงนะ โอเคครับ อ้อยไล่หนีไปแล้ว แล้วเลล่างมันม่วงยืนแทงให้อยู่ ฟึบ จริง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 บ้า มาว่ะ ผมแรงหรือดาซี่มันบางวะเนี่ย เออ คิดว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะตายนะเมื่อกี้ อืม แต่แบบหายซะงั้น เฮ้ย หรือมันเป็นที่ item วะ ตานี้ผมตั้งใจจะออกจอเกาะสามอันอะ เออ มูลาโบเคน สเปียร์ ไม่รู้ว่าตอนนี้ได้ครบหรือยังนะครับ แต่แบบคือแรงมาก ตอนนี้ก่อเกิดค่อยขายรองเท้าแล้วออกแทนเนาะ อุ้ยน่าจะกด เอ คิว โอเค เดี๋ยวอ้อยเข้าไปเสิร์ฟให้ได้อยู่นะครับ แต่เหมือนจะออกมาไม่ได้นะ ยิงป้อมไปเพื่อน ยิงป้อมไป เดี๋ยวผมไปทำคลิปให้ กลางเสร็จแล้วก็มาต่อบนได้นะครับ ปึ๊บ โห ได้ปะวะ เอ้ย เหมือนจะไม่ดี ถอยก่อนก็ได้นะครับ น่าจะต้องรออ้อยหรือเปล่า เอาไงอะ คีปไม่เข้านะครับ เข้าแต่เลนกลาง ซึ่งเราก็ได้ป้อมไปแล้วด้วยเนาะ อาจจะต้องสลายม็อบสลายโตหรือเปล่าแบบนี้ โอเค สุดท้ายทุกอย่างที่เราฟาดฟันกันมาตั้งนาน มันจะต้องมาจบที่ไอ้ก๊อตตัวนี้นะครับ มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำนะ ตรงนี้เทนเหมือนจะไถสวย แต่ว่าก็ได้แค่เหมือนนะครับ สับสวนไปก่อนแล้วมาว่ะ สับเทนล้มไปแล้วนะครับ ล่าสุด ได้อยู่นะ เจาะเกาะสามสีเนี่ย แนะนำครับสำหรับใครที่อยากแบบสับแบบสะใจนะ สามสีไปเลย ก่อเกิดก็ค่อยไปแก้รองเท้าแล้วก็ออกเอาแล้วกันนะครับ เดินช้าหน่อยอร่อยแน่นะ damage แบบจี๊ดจ๊าดมะพร้าวเผาอะ โอเคสวยตรงนี้เก็บ God Slayer ไปได้ เจาะเกาะสามสีดาบแดงโอมิ God Slayer เอาดิ ใครจะมาทนบอกเลยว่าไม่มีนะครับ มาดูกันว่าเราจะสับแบบป๊อกแม่เปรี้ยงปละหรือเปล่า มาแล้วครับกับก่อเกิด โหเดินช้าแบบโคตรขัดใจ เก็บ stack ลมไปก่อนนะครับ ไหนมาลอง test มีดหน่อยดิ เดี๋ยวรอก่อน ไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละ จริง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 แรงไหม <laughs> เออ ก็ได้อยู่มั้ง อืม มันติด skill หนึ่งดาซี่ด้วยนะ มันลดพลังการโจมตีใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เออ ก็ถือว่าได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไม่เอา มันชอบมา stun ขัดนะครับ เดี๋ยวหาจังหวะดีๆเอาใหม่แล้วกัน creep ล่างกำลังเดินทางนะครับ creep กลางเจาะเข้ามาแล้ว แต่ว่าป้อมกลางเรา mission complete แล้วดิเพื่อน อยากได้เออไปเลนข้างมากกว่านะครับ ตอนนี้ ถ้าให้ทะลวงกลางไปเลยมันก็จะโหดไปนะ ตรงนี้อ้อยเหมือนจะไปไล่แต่ว่าโดนเขาสวนแทนหรือเปล่าไม่ โอเคเรามาแก้ให้ได้นะครับ เก็บเยน่าไปหุยดูสวย แต่ว่าเหมือนจะไม่มี damage มาเติม จึ๊บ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 โอเคขออนุญาตกลับมาก่อนนะครับ ยืนต่อไม่ไหวจริง ๆ แล้วไปเรียบร้อยนะสำหรับทางด้านแก๊กตรงนี้เทนเข้ามาไถสวยเวอร์ แต่ว่าผมสับเคียวแล้ว ulti สวนมาเด ไหวว่ะ แล้วเรียบร้อยนะอู้ ถ้าถ้าอยู่มุมซ้ายอีกหน่อยนี่หายสามเลยนะผมว่านะ แต่โชคดีนะครับที่แบบนิดเดียวอ่ะ อืม เฉียดขนแขนซ้ายไปประมาณ ศูนย์จุดห้า มิล โอเค แล้วก็เป็นทีมเรานะครับที่สามารถเอาชนะทีมเขามาได้ในตานี้ มาว่ะ เป็นเอ่อ Supreme ห้าสิบหก นะครับ คะแนนอันดับที่หนึ่งเนาะ อ่าสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปเล่นดูกันได้นะครับสำหรับ Murad เจาะเกราะสามสี่เนาะแต่ว่ามันก็จะไม่มีก่อเกิดมาคุ้มกัน ก็เลือกตามชอบเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจ้ะ